เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงอุปกรณ์ที่จะมาทำ
ใช่ อ c เซสซอรี่หน้าฝน
อ่า accessory หน้าฝนนั่นเอง
อ่าใช่นั่นก็คือกระเป๋าใช่ไหมโป้
ใช่ค่ะ คือกระเป๋า
แล้วไหนอะ <laughs> ไม่มีวี่แววเลยนะ แต่อุปกรณ์แน่นมาก
มีมีมีวิแววของเรากระเป๋าก็คืออันแรกอุปกรณ์ต้องมีนี่ค่ะ
เออ
มันมันใหญ่มากจริงๆ
ผ้าคลุมโต๊ะ
ไม่ใช่ แผ่นพลาสติกใส
อ๋อแผ่นพลาสติกแบบนี
ค่ะ แบบนี้นะคะ
้
อ่าเสียงอาจจะก้องนิดนึง
เออ เออ
<laughs> ก็จะเป็นแบบหนา
ก็กลางวาน
อันนี้ไซส์หนามากเลยนะคะแต่
ใช่นี้หนาแบบเหนียว
ไม่น่าเอามาคลุมหน้าเลยปีนี้ มีรอยรองเท้าอยู่
เออใช่
เออ บาจาว่ะ
เออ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  รู้เลยมาจากไหน
อยากจะให้ซูม อ่ามันก็มีแบบว่าแผ่นพลาสติกใสนี่ก็สามารถหาซื้อได้ที่
อ่า อันนี้ซื้อได้ที่
ซอยเสือป่าก็มีนะเข้าไป
ใช่ หรือพวกเจริญรัตน์อะไรก็มีนะคะแล้วก็
อ่าใช่ค่ะเดี๋ยวขอ
ต้องต้องเอาเป็นไซส์หนาหน่อยเพราะว่าเวลาทำเป็นกระเป๋าเนี่ย
ใช่
มันจะได้ไม่เหี่ยว มันจะได้คงคงทร่งของมันไว้นะคะ
ใช ถูกต้อง
แล้วก็ทนด้วย
ค่ะ เราก็ต้องมี pattern
อืม
นี่เป็นแบบนี้เป็นกระดาษนะคะ ก็ลองไปหากระดาษแข็งมา เดี๋ยวเราจะมาสอน่เขียนกันว่า
ใช
ตรงไหนเท่าไหร่อ่า
ขนาดเท่าไหร่อ่า
อ่ะ มีแบบนั้นแล้วก็มีนี่ค่ะหมุด เป็นหมุดลักษณะแบบนี้นะคะ
หมดต่าง
อ่า มันสามารถถอดได้เป็นหมุดน็อต
ๆ ใช่
นี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้ตุ้มๆเสือป่าเหมือนกัน
มันก็หาซื้อได้ที่ เสือป่าเช่นเดียวกันรวมถึงพวกแป๊กแบบนี้ด้วยนะคะแป๊กติด
ใช่ค่ะ อันนี้แปะกระดุม
เนี่ยเวลาแปะมาก็เป็นเหมือนแป๊กทั่วไปค่ะ
ใช่อันนี้จะเป็นแปะกระดุม
อย่างนี้ แต่มันจะแยกมาเป็นหลายชิ้นหน่อยนะคะ เวลาเราซื้อแล้วก็นี่เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันว่ามันต้องประกบยัง่ไง
ค่ะ ใช อ่า ก็จะมีแปะกระดุมนะคะแล้วก็มี่
ใช
ค้อนค่ะ
ค้อนจิ๋ว
ค้อนจิ๋วของเราอันนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีที่ตอกสำหรับ
อ่า ใช่
เอ่อ ตอกแปะของเรานะคะ
มันจะเป็นชุดอย่างนี้นะคะ ก็มีขายที่เดียวกันเหมือนกันจะมีฐาน
ใช่ค่ะ อ่ะเป็นชุดแบบนี้
ใช่มีทั้งอุปกรณ์เจาะตอกทั้งหลายลองดูอ่า
อ่า ใช่ เป็นเซตเลย มีตัวเจาะรูนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
มีทั้งเป็นที่เจาะแบบนี้ แล้วก็เป็นเครื่องแบบนี้
หรือว่าเป็นเหมือนที่เจาะเข็มขัด
ใช
ทั่วไปที่เขาใช้นะคะ
่
ก็มีหลายขนาด
ค่ะ
อ่า
แล้วมีกรรไก
กรรไกรขาดไม่ได้
ร ถูกต้อง
นะคะต่อไปก็นี่พวกไม้บรรทัดอุปกรณ์วัดต่างๆนะคะ
ค่ะ
รวมถึงเทปกาวเอาไว้ยึดยึดเวลาแบบแปะกับแพทเทิร์น
เทปกาว ยึดค่ะ ค่ะ
รวมถึงพวกอุปกรณ์ตกแต่งที่เดียวกันนะคะ
ตกแต่ง
เหมือนกันนี่ก็เป็นหมุดที่แบบเจาะเข้าไปได้เลย
ค่ะ แล้วเป็นหมุด อือหือ เราก็ตัดกระดาษออกมานะคะ ให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าธรรมดาก่อน จากนั้นเนี่ยเราก็วัดด้านบนนะคะ ให้มีขนาด ยี่สิบห้าจุดห้า เซนนะคะ หรือ สิบ นิ้วนั่นเอง โดยประมาณนะคะ นี่ นี่เราเขียนไว้แล้วนะคะ ด้านบน เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ วัดนะคะ ด้านข้างของฝั่งนี้นะคะ ก็คือด้านนี้กับด้านนี้เท่ากัน เท่ากัน ส่วนด้านกว้างของแถบนี้นะคะ
อืม
ก็จะยาว นี่ค่ะ สิบสี่ เซนหรือห้านิ้ว
หรือห้าจุดห้านิ้ว
ค่ะ ด้านกว้างตรงนี้ อืม เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาวัดตรงขอบข้างๆนี้นะคะ ที่เป็นพื้นหลังของกระเป๋าเนี่ยให้ได้
อืม
สามสิบเจ็ด เซน หรือ สิบห้า นิ้วนั่นเอง
ใช่แล้ว
นะคะ
อืม
ขอบกลางแบบนี้ ชึบ จากนั้นเนี่ยเราก็วัดความสูง ของ
ตัวกระเป๋า
ความหนา
อ่า
อ่า ของกระเป๋าเนี่ย ด้าน ด้านเขาเรียกว่าอะไรอะ ด้านกว้าง
ด้านกว้าง
ด้านกว้างเนี่ยให้ได้
ยี่สิบเอ็ดเซนนะคะ
ยี่สิบเอ็ดเซน
หรือ แปดจุดห้า นิ้วนั่นเองค่ะ
ค่ะ ก็ได้ความกว้างเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ
อ่า
แล้วก็วัดออกไปด้านข้าง
ค่ะ เป็นปีก
อ่าเป็นปีกด้านข้างเนี่ยให้ได้ สิบเซน
สิบเซนนะคะหรือสี่นิ้วนั่นเอง
หรือสี่นิ้ว อ่า ก็วัดออกไปด้านข้างนี้นะคะ ชึบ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 เนี่ย อ่ะ ประมาณ สี่นิ้วแบบนี้ ชึบ
อืม
แล้วเราก็ วัด ความยาว ของด้านข้าง ออกไปอีกให้ได้ประมาณ แปด เซน หรือ สามจุดห้า นิ้วนะคะ
ใช่แล้ว
นี่คือเป็นปีกด้านข้างของกระเป๋าทั้งสองข้าง
ใช่ ก็ส่วนส่วนที่ ส่วนปลายปีกนั่นเองใช่แล้ว
ส่วนปลายปีกนั่นเองตรงนี้
ประมาณนี้ อันนี้คือไซส์ที่เราชอบอ่าถ้าใครชอบแบบประมาณนี้ก็ทำตามเราเลย
ใช่ อันนี้คือเป็นไซส์แบบนี้
แต่ถ้าใครแบบไม่ชอบไซส์นี้ขยายหรือหดได้ตามใจ
ค่ะ อืมได้นะคะ
อ่า
ก็อ่านลองจำไว้ดีนะว่ามันเป็นลักษณะรูปทรงแบบนี้ขนาดขนาดจดจดอะไรไว้ให้ดีๆ
ใช่
เดี๋ยวเราจะมีขึ้นข้างๆให้นะคะ
อ่า ค่ะ
จากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้แผ่น
อ่ะ มาเริ่มตัดแผ่นพลาสติกของเราดีกว่า
พลาสติกของเรา
โอเค
เราก็เอาแผ่นกระดาษแพทเทิร์นของเราเนี่ย
อืม
อ่ะ
นี่นะคะ
ตอนนี้เราก็ติดสกอต
ก็ แปะเพื่อยึดไว้คร่าวๆเล็กน้อย
เทป อ่ะ
โอเค
แล้วก็ยึดเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ จากนั้น
คิดว่าน่าจะโอเค จากนั้นเนี่ยเราก็ใช้กรรไกรตัด
เราก็ตัด ใช่ แผ่นหนึ่งนี่สามารถทำกระเป๋าขนาดเรานี่ได้หลายใบเลยนะ น่าจะประมาณสี่
โอ้โห ใช
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุ้มมากเวลาเราหารกับเพื่อนแล้วจะประหยัดมากใช่ไหมโป้
่ <laughs> ใช่ค่ะ อืม
อ่า
อ่ะ เราก็จะตัดตามแพทเทิร์นเลยนะคะ อ่านี่เราก็ตัดเสร็จแล้วนะคะ
อ่าตัดเสร็จแล้วทีนี้ก็จะได้เป็นแพทเทิร์นแบบนี้นะคะ
ค่ะ
แบบกระดาษตะกี้เลย
ใช่ เดี๋ยวเราจะมา
ก็จะมีส่วนปีก
ลองพับดูนะคะอันนี้ส่วนปีกด้านข้างก็คือพับเข้ามาแบบนี้
อ่า ค่ะ
อ่า พับเอาปีกเข้ามานะคะแล้วก็อันนี้ก็พับเข้ามา
ไม่ซึมเปื้อนแน่นอน
จากนั้นเนี่ยนะคะ
อืม
เราก็จะมาร์กจุดที่จะ
อ่ะ ที่จะเจาะทีนี้เราจะจุดไหนดีโป้เท่าที่เราวิเคราะห์ทางเทคนิคแล้วเนี่ย
ตอก ใช่อ่ะให้พี่ tiew เลือก ค่ะ จุดไหนดีคะ
<laughs> น่าจะเป็นจุดนี้กับจุดนี้นะ ตรงนี้ก็ได้อ่ะ
ประมาณนี้นะ
โอเค
โอเคฝั่งนี้ก็เหมือนกัน
ค่ะ
จุดประมาณนี้
อ่าอันนี้ก็ตรงกลาง
กับ ประมาณนี้นะ
โอเค
แล้วเดี๋ยวเราต้องมาร์คข้างล่างด้วย
ใช่
โอเค
โอเค
เราก็มาร์
ทีนี้เราก็ mark จุดไปเรียบร้อย
คมาร์คไว้แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเจาะรู
เจาะ ค่ะ
ไซส์นี้ ไซส์นี้ อ่า จะอันนี้แหละโอเค ได้เนาะ
ได้โอเค
อ่าโอเค
พอดีใส่
เดี๋ยวเราจะได้เจาะ
เล็กสุดนะคะ อ่า
หมดแล้ว
เสร็จเรียบร้อยอ่ะทีนี้ลองประกบ
เราก็จะมาประกบนะคะ
ค่ะ
อ่าให้พี่ tiew ประกบข้างนี้หนูประกบข้างนี้
นี่เอาอันนี้เข้าไปก่อน นะคะ
เดี๋ยวเรา
ให้มันตรงกัน
เอาด้านล่างก่อนเนาะ
อ่า ดูให้มันลงไปให้สุดนะคะ
ถ้าง่ายๆอันล่างน่าจะง่าย นี่ค่ะเราก็จะมาทำฝาปิดก็คือตัวแปะนั่นเองนะคะ
ฝาปิดกัน ใช่ค่ะเราก็ต้องมาร์กเหมือนเดิม
ใช่ต้องมาร์กเหมือนเดิมเราจะเอาเดี๋ยวเราลอง
อ่าทีนี้เราก็กะ ศูนย์กลาง
เอาตัวนี้วางดีกว่าพี่ tiew
ค่ะ
ประมาณนี้เนาะ ไหม
ได้
ให้พี่ tiew วางตรงไหน
ตรงกลางตรงนี้
เดี๋ยวหนูมาร์ก
อ่า
ชึบ แล้วก็มาข้างล่างด้วย
อืม
ดูว่าตรง
ตรง
ได้อยู่ โอเคมาร์กจุดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เจาะรู
โอเค เจาะเลยนะคะ
เชือบ เสร็จเบิร์แล้วเราก็มา
จากนั้น
ตอก
ใช่
ตัว
ตัวนี้
ตัวตัวผู้
เขาเรียกว่าตัวผู้
ตัวผู้ ต้องเอาอันนี้วางปะคะ
อ่า
อันนี้นะคะตัวผู้ก็จะมีลักษณะ เป็นผู้แบบนี้นะคะอ่าวางลงไป แล้วเราก็เสียบ โชะ เสียบตัวผู้เสร็จมันก็จะมีตัวผู้สั้นนะคะเมื่อกี้ผู้ยาวแล้วเราก็ใช้ผู้สั้น
อ่า ค่ะ
แบนๆนะ
เอ๊ะ
คะ
มีหลายประเภทนะคะโป้ มันยังไงเนี่ย
ค่อมเข้าไป
เออ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
นี่มันรายการอะไรกันแน่
อ่า ตรงหัวเสร็จแล้วนี่เราก็ใช้ตัวต่อของมันนะคะ
ค่ะ ค่ะสวมมันเข้าไปอีกที
สวมมันเข้าไปอีกทีหนึ่ง
แล้วเราก็กดมันลงไป
แล้ว เราก็กดมันลงไปนะคะ
อ่า อะไรคะ แซบหู
เอ้ยไม่เต้ไม่เต้ ได้ยินนะอืม
เอ อ
จากนั้นนะคะ
ใกล้สวยงามและใกล้สวยงาม
เราก็จะมาตอกตัวเมีย
ค่ะมีตัวผู้ก็ต้องมีตัวเมีย
ตัวเมียตัวเมียก็จะเป็นฐานเป็นเหมือนถ้วยแบบนี้นะคะแต่
ใช่ค่ะ
ความยาวเนี่ยมันจะไม่ยาวนะคะ
ใช่
ตัวเมียนี่มันก็ จะเป็นถ้วยๆ
อ่าก็ใส่เข้าไปก่อนแบบนี้
อย่างนี้นะคะใส่หัว
แล้วก็เอาลองเข้าไปใน
แล้วก็ตัวแปะนี่นะคะ
นี้
ก็คว่ำเข้าไปค่ะ
ครอม
อันนี้ก็ลองด้านล่าง
ตอกเข้าไป นี่คือที่มาของคำว่าตำนานนะคะ
อ่า ตำนาน
โป้เป็นตำนานแล้วค่ะ
จะเป็นหนูเป็นตำนานแล้วค่ะ
ตำนานมาก
อ่า
อ้ายน่ารักนะคะ
ชอบค่ะเดี๋ยวลองติดแปะดูก่อนเออ
เออนี่ไงกระเป๋าหน้าฝน
กระเป๋าหน้าฝนนี่ค่ะ
แต่ไม่ใช่ว่าจะถือไปแล้วให้ฝนหนักๆแล้วจะป้องกันได้นะคือเราก็ป้องกันแบบละอองฝนนู่นนั่นนี่
ละอองเบาๆ อะไรอย่างนี้แล้วก็เวลาฝนตกเนี่ยก็สามารถมองเห็น่ของเราได้ว่าเอ๊ะมันอยู่ตรงไหนจะได้แบบว่าไม่ต้องแบบเปิดอะไรอย่างนี้
ใช ใช่ ถือเก๋ๆสวยๆหรือว่าถ้าใครจะมีไอเดียกิ๊บเก๋โดยการที่ทำกระเป๋าผ้านะทำเป็นลายๆหลายๆสีเลยแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็เปลี่ยนสีได้ตามวันเลยโป้มีรูปมาฝากกันให้ดูด้วยโป้
ใช่ ค่ะ อ๋อ อืม อยากดูอยากดู
นี่นี
อ๋อ่
เห็นไหมก็จะมีกระเป๋าเป็นแบรนด์เนมต่างๆเขาก็ทำกันนะคะพวกเป็นกระเป๋า see-through หรือบางคนก็เรียกว่า transparent นะคะมันก็จะเป็นวัสดุคล้ายๆเราเนี่ยแหละนะอ่านี่อันนี้ก็จะมีเป็น
ค่ะ
Prada นะคะแล้วก็มีเป็นแบรนด์เนมต่างๆนี่ให้ดูมีหลายทรงเลยนี่อย่างอันนี้ก็ทำเป็นทรง Hermes นะคะก็มีหัวล็อกตัวล็อกเย็บขอบ
อืม
อ่าแล้วแต่นะคะนี่ทุกยี่ห้อเลยเอาเป็นว่าแต่ว่าต่างกันที่ทรงเท่านั้นเองอย่างนี้ก็มีไอเดียโดยการที่เอาวุ้นๆน้ำๆ
ค่ะ มีวุ้นมาใส่
ใส่เข้าไปก็ดูเปรี้ยวไปอีกแบบ อ่าอันนี้ก็เพิ่มยางที่เป็นจริงๆถ้าเราไม่อียากใช้สีใสเป็นสีสีก็มีขายใช่
ส เป็นสีสีก็มี
นี่
ราคาก็แตกต่างกันออกไป
นี่อันนี้ก็จะเป็นแบบใสๆ see-through เห็นของข้างในนะคะก็เป็น Fashion อีกแบบหนึ่งเหมือนกัน
นะแบรนด์ดังๆเขาก็ทำกัน
ใช่อันนี้ก็เป็น Chanel นะคะก็จะดูหรูหราได้เหมือนกัน นี่เห็นไหม
อืมก็สวย
สวยเลยก็คือสมมติว่าเราเห็นบางคนเนี่ยการที่โชว์ของข้างในเนี่ยมันกลายเป็นเหมือน Fashion อีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ
ใช่ เหมือนเป็นลายอีกอย่างหนึ่ง
คือใช่คือช่วยให้เราแบบมองเห็นของด้วยหนึ่งและอีกสองก็เออเห็นแบบบางทีเราเป็นคนที่เลือกของถุงข้างในกระจุกกระจิกให้มันสวยงามก็อยากให้เห็นออกมาข้างนอกอ่า
ค่ะ สวยงาม เหมาะมากแต่คงไม่เหมาะกับหนูเพราะว่าของที่อยู่ในกระเป๋าหนูมันไม่น่าดูเลย
ทำไมคะ <laughs> ไม่น่าดู
<laughs> จริง
เหมือนกันเลยค่ะเราก็ต้องขอเวลาไปหาแป๊บหนึ่งนะ
ๆเราต้องหาของที่อยู่ในนี้แล้วดูด
ต้องหามาแบบว่าสร้างภาพนิดนึงเพราะฉะนั้นขอเวลาไปสร้างภาพแป๊บหนึ่งนะคะแล้วเบ่รกหน้ากลับมาดูกันว่าของข้างในเราจะสวยขนาดไหนเจอกันเบรกหน้าค่ะ
ี ใช่ ใช เจอกันค่ะไปหาซื้อของกันโทรศัพท์ยังใช้บีบีอยู่เลยอ่ะเดี๋ยวต้อง
คุ้มไหมเนี่ยคุ้ม
สวัสดีครับ ผมชื่อกิติพงศ์คำศาสตร์ชื่อเล่นชื่อเอ็มครับ อยู่คณะบุดดาเบลสครับสำหรับผมแล้วน่าจะเซ็กซี่ตอนที่แบบผู้หญิงที่มีจิตใจเมตตาครับยิ่งกับสัตว์นะครับผมว่ายิ่งเวลาที่แบบเห็นผู้หญิงเล่นกับหมากับแมวหรือว่าแบบว่าแอบช่วยเหลือสัตว์อย่างเงี้ยมันดูเซ็กซี่มากที่สุดครับตอนนี้ครับ
ชื่อน็อตนะครับ ผมว่าผู้หญิงเซ็กซี่ที่สุดตอนที่รวบผมขึ้นไปนะครับ โชว์ต้นคอนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแคทนะคะ ในความคิดของแคทนะคะ ผู้หญิงที่เซ็กซี่ที่สุดก็คือเวลาตื่นนอนนะคะ ผู้หญิงจะสวยไม่สวยอยู่ที่เวลาตื่นนอนนะคะเฟรชชี่เลยค่ะ เป็นธรรมชาติที่สุดของผู้หญิงอะค่ะ
ค่ะชื่อน้ำนะคะ เวลาที่ผู้หญิงเซ็กซี่สุดน่าจะเป็นก่อนอาบน้ำเพราะว่าจะเหลือแค่ underwear อะไรอย่างนี้เออมันดูเซ็กซี่ที่สุด
cheezetvdiy อาทิตย์นี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษค่ะ
สวัสดีค่ะ อย่าลืมมาดูลุลานะคะในรายการ cheezeTV
diy ยี่สิบหกมิถุนายนนะคะ เจอกัน โดนแน่
โดน